สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของลิซ่านะลิซ่ากำลังดังฉุดไม่อยู่นะ ช่วงนี้ก็ คลิปนี้เนาะก็จะมาพูดคุยกันเรื่องว่าทำไมเนาะในเนื้อเพลงเนี่ยมันถึงมีคำว่า Lisa can you teach me Japanese นะครับเพื่อนๆขาทำไมพูดถึงนะพูดถึงทำไมอ่ะถึงพูดถึงญี่ปุ่นนั่นเองเพื่อนๆขานะมันมีในนัยยะใดๆนะหรือเปล่าเพื่อนๆขาวันนี้คลิปนี้นะเราก็จะมาคุยกันเรื่องนี้นะเพราะว่านายก็ได้ไปดูนะนายก็ได้ไปดูไปอ่านไปดูไปอ่านมาหลายๆที่นะเพื่อนๆขาเนาะก็น่าจะเออนะก็เลยเอามาแบ่งปันนะเอามาแบ่งปันนะเพื่อให้เป็นเกาะกระแสลิซ่า Rockstar นะครับเพื่อนๆขาเนาะก่อนที่เราจะไปพูดเรื่องนี้กันเพื่อนๆขาเนาะก็ต้องเข้าไปดูก่อนว่าวันนี้เป็นวันวันที่สามแล้วเนาะ วันที่สามแล้วอ่ะห้าสิบห้าตอนนี้คืออ่าขึ้นห้าสิบห้าล้านวิวเนาะในอ่าห้าสิบห้าล้านวิวนะในอ่าเขาเรียกอะไรล่ะ Lisa Rockstar Official Music Video นะของเรานะลาว Official เนาะตอนนี้ก็ห้าสิบห้าล้านวิวไปเรียบร้อยใน YouTube นะครับเพื่อนๆขาเนาะ อ่า เดี๋ยว นายก็ไปไหนแล้วล่ะ อ่าเพราะว่านายก็ได้ไปอ่านมานะไปอ่านนะครับเพื่อนๆขา เอาอยู่ไหนแล้วล่ะ สักครู่นะคะ นี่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  นี่นะครับเพื่อนๆขาเผยสาเหตุของเพลง Rockstar ของลิซ่าถึงมีท่อนบอกให้สอนภาษาญี่ปุ่นคาดว่ามาจากการแอนตี้แฟนที่ด้อยค่าเธอตอนยังไม่ดังระดับโลกนั่นเองพูดง่ายคือเป็นการด้อยค่านะเป็นการบูลลี่นู่นนั่นนะเพื่อนๆขาน่าจะเนาะอ่าแล้วก็เออนะแล้วก็คืออ่ะอันนี้คืออันนั้นก็เอามาจากไหนๆแล้วล่ะ มอรัลไลน์เนาะ แล้วก็จากกรณีที่ที่ทุกคนได้ชม เอ็ม วี อ่าฉบับเต็มกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพลง Rockstar ซึ่งตอกย้ำให้เห็นว่าลิซ่าเป็นเจ้าแม่แห่งซอฟต์พาวเวอร์ให้ประเทศไทยอย่างแท้จริงเพราะทำให้ทุกคนกล่าวถึงและให้ความสนใจเยาวราช กันอย่างคึกคักที่สุดในรอบหลายปีซึ่งเชื่อว่าจากนี้ไปเยาวราชที่คึกคักอยู่แล้วเนี่ยก็จะยิ่งคึกคัก กันไปอีกนะครับเพื่อนๆขาเนาะ อันนี้ก็คือเอามาจากผู้ใช้ Facebook จี จีธัญญาลิ ไอ สั่งสั่งอะไรไม่รู้เนาะได้ออกมาโพสต์ข้อความเนาะประเด็นเนาะประเด็นเกี่ยวกับเพลงใหม่ของลิซ่าทำไมถึงมีท่อนฮุกว่าลิซ่า can you teach me Japanese I say hey hey hi hi เนาะ เออว่าทำไมมันถึงอ่ามีอยู่ในเนื้อเพลงของลิซ่านั่นเองนะเพื่อนๆขา อ่าเขาก็บอกว่า เอาสั้นๆ <laughs> เอาสั้นๆคือเขาสรุปแบบสั้นด้วยนะเขาสรุปแบบสั้นก็คือ พวกแฟนคลับที่ติดตามลิซ่ามานาน คิดว่าท่อนนี้มันมาจากการที่ลิซ่าเคยโดนถามจาก anti fan ที่พยายามด้อยค่าลิซ่าสมัยที่เธอยังไม่ดังระดับโลกนั่นเองนะ นี่คือคำตอบเอาสั้นๆนะ แต่ถ้ายาวๆ เพื่อนๆค่ะแต่ถ้ายาวๆนะ อ่ายาวๆก็ อ่ะปูพื้นฐานก่อนว่าประเทศเกาหลีเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีปัญหาการด้อยค่า จนมีการอ่าฆ่าตัวตายนู่นนี่นั่นเนาะเป็นติด top top สิบของโลกแล้วกันนะเพื่อนๆขาเนาะ หนึ่งในการบูลลี่กันก็คือเรื่องของสีผิว หน้าตา ความรวย ความจน ยิ่งกว่าอินเดียอีกเนาะพูดง่ายๆคือแบ่งชนชั้นเนาะแบ่งชนชั้นนั่นเองเนาะทำไมคนเกาหลีถึงศัลยกรรมกันทั้งบ้านทั้งเมือง อ่า เพราะว่าอะไรบางทีก็นี่แหละคือเกิดจากการบูลลี่ไม่อยากให้คนอื่นบูลลี่ก็เลยต้องแบบว่าศัลยกรรมนั่นนั่นเองนะครับเพื่อนๆขาเนาะก็เลยด้อยพัฒนาคือเอาไว้ง่ายนะอ่าชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเขาจะมอง <laughs> เขาจะมองว่าเออนะเป็นสายพันธุ์ของพวกที่ผิวพรรณเนี่ยคือแบบว่าไม่เหมือนเขานั่นเองนะไม่เหมือนพวกเกาหลีคือผิวพรรณดีนู่นนี่นั่นนะก็เลยแบบว่ามีการด้อยค่าคนเอเชียใต้นั่นเองเพื่อนๆขาเนาะ อ่าแต่นี่คือเขาก็บอกเขียนด้วยนะ แต่อ่านถึงตรงนี้ไม่ได้ยุให้เกลียดเขานะ ที่เขาเป็นแบบนี้มันมีสาเหตุปัจจัยไม่ขอพูดเดี๋ยวยาวเอาเออนะก็ว่ากันไปนะ ทีนี้เอาเข้าเรื่องดีกว่า ทีนี้พอลิซ่าปรากฏตัวในฐานะนักร้องเกิร์ลกรุ๊ปซึ่งเป็นคนต่างชาติคนเดียวในวงสาวเกาหลี แฟนคลับจำนวนมากจึงรับไม่ได้ อืม ถึงกับเรียกร้องให้ไล่ลิซ่าออกจากวง เออเราเคยได้ยินข่าวอยู่เนาะทำนองว่าเอาคนบ้านนอกโอนแรงเหมือนกันนะ เอาคนบ้านนอกมาร่วม จะทำให้วง low class วงสาวเกาหลีจะตกตามถึงขนาดนี้ ส่งชื่อไปยัง วาย จี หรือต้นสังกัดของ Blackpink เนาะให้เปลี่ยนตัวสมาชิกกันเลยทีเดียว เออ เออนะถึงว่าน้ำด้อยค่าด้อยค่าของลิซ่า แต่ว่าพูดถึงมานางก็ทนมาหลายปีเหมือนกันนะ อ่าลิซ่านะอืมน้องก็ทนมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่ วาย จี ก็วางเฉยเพราะในฐานะเด็กฝึกลิซ่าคือเพชรเม็ดงามเออนางเป็นความเก่งเนาะ เธอได้คะแนนการซ้อมต่อสัปดาห์สูงสุดอย่างต่อเนื่อง เรียกว่าขยัน พยายามอดทนสุดๆ ยิ่งตอนปล่อยเพลงออกมาแม้ในประเทศเกาหลีลิซ่าจะดังน้อยที่สุด โดนเกลียดมากที่สุด แต่นอกประเทศเนี่ยลิซ่าดังสุดค่ะ หาเงินเข้าประเทศโดยเฉพาะจากแม่จีนได้เยอะเนาะ เอาง่ายๆก็คือความอิจฉานะอิจฉาที่เธอดังมากคือดังดังนอกนอกเกาหลีนั่นเองนะแต่ในเกาหลีคือคนเขาแบบ anti anti นางนั่นเองนั่นเองนะครับเพื่อนๆขา อ่า นี่มาถึงตรงนี้คือ และที่ยังฝังใจ Blackpink คือคำเรียกอะไรเนี่ย คำเรียกแฟนคลับ Blackpink ก็คือ anti fan พูดถึงลิซ่าว่าลิซ่าสอนพูดญี่ปุ่นหน่อย ทั้งทั้งที่รู้ว่าเธอเป็นคนไทยเป็นการเขาเรียกอะไร อ่า พูดแบบว่า เหยียดนั่นเองนะ เหยียดนั่นเองนะ อืม เป็นอ่าเขาเรียกอะไร anti fan นะ พวกนั้นแหละเนาะพวก anti ทำไมถึงเป็นการพยายามด้วยกันนั่นก็เพราะมีศิลปินญี่ปุ่นมีศิลปินญี่ปุ่นที่เป็นนักร้องนักแต่งเพลงชื่อว่าโอริเบะริซะซึ่งใช้ชื่อในวงการว่าลิซ่าอ๋อชื่อเหมือนกับลิซ่านั่นเองนะ เป็นนักร้องนักแต่งจากชาวญี่ปุ่นเนาะพวกแอนตี้จึงจงใจถามลิซ่าไปอย่างนั้นเพื่อให้หล่อนไม่ดังอ๋อแปลว่าอืมฉันไม่ได้สนใจหล่อน ฉันไม่เคยได้ยินชื่อลิซ่านั่นเอง พูดง่ายๆคือเอาลิซ่าไปเปรียบกับอ่าอ่านักร้องนักแต่งของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะที่เป็นคนญี่ปุ่นนะอ่าพวกแอนตี้นะพูดพูดถึงพวกแอนพวกแอนตี้นะเพื่อนขาเนาะอืมดราม่าและกระแสแอนตี้ลิซ่าในเกาหลีนั้นมีเยอะและยาวเหยียดสงสารนางเนาะกว่าจะมาเป็นลิซ่าเจ้าแม่ทุบทุบสถิติอย่างทุกวันนี้เด็กหญิงและลิสามโนบาลต้องใช้ความอดทนอดกลั้นเออจริงด้วยเนาะอืมเออนะและและมองโลกในแง่ดี ดีที่สมาชิกวงอีกสามคน เป็นเกาหลีใจงาม คอยให้กำลังใจลิซ่าตลอดเออดีมีเพื่อนดีนะมีเพื่อนดี ไม่อย่างนั้นคงจะถอดใจกลับไทยเหมือนเด็กไทยหลายคนเนาะเออบางทีแอนตี้มันรุนแรงเหมือนกันนะครับเพื่อนขาเนาะนี่แหละคือสาเหตุที่อ่าที่ที่ทำไมนะทำไมอ่าถึงมีอ่ะท่อนนี้นะเพื่อนๆขาท่อนนี้เนาะท่อนนี้ก็ประมาณว่าคือนางก็เป็นการถูกด้อยค่ามานานแล้วนะถึงอ่ะตอนนี้คืออ่ะนางก็หลุดพ้นแล้วไงหลุดพอนางหลุดพ้นนางก็ปล่อยออกมาหมดทุกอย่างนะที่นางอัดอั้นตันใจนะบางทีก็เออนะทนเป็นเวลานานบางทีอ่ะนี่แหละคือนาทีที่นางจะเอาคืนนั่นเองนะเพื่อนขาเนาะเออนะนางก็อ่ามันก็อ่าในมุมหลายมุมเหมือนกันนะบางทีก็ในมุมหลายมุมเหมือนกันที่ออกมาเพลงนะบางทีเราก็ต้องตีความอ่าหลายๆด้านนะบางทีเราก็ไม่รู้เบื้องลึกเบื้องเบื้องหนาของมันนะเพื่อนขาเนาะเออบางทีก็เออสงสารนะสงสารน้องเหมือนกันนะบางทีก็ต่อสู้มานานเหมือนกันนะกว่าจะมายืนอยู่ตรงจุดนี้ได้นะเออนะเกาหลีเพิ่งรู้ว่าเออเหมือนกันนะเกาหลีมีความเขาเรียกบูลลี่กันเยอะนะบูลลี่กันเยอะอืมก็เลยแบบว่าเออถึงถึงถึงทำไมว่าอ่าเพลงอ่าลิซ่าอ่า Rockstar ถึงมีอ่ะทำไมถึงพูดถึงอ่าอ่าอ่าเขาเรียกอะไร you can teach me อ่า Japanese นู่นนี่นั่นเนาะเออนะก็เพิ่งเออเพิ่งรู้ตอนแรกก็นึกว่าแบบว่า เออ แล้วก็มีอีกหลาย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 เม้นต์อ่ะเขาก็บอกว่าประมาณว่าชาวตะวันตกเนี่ยส่วนมากเลยเขาก็จะเหมารวมนะเหยียดเออไม่รู้เหยียดหรือเปล่าเหมารวมว่าคนเอเชียเนี่ยก็จะมีแค่จีนญี่ปุ่นเกาหลีเท่านั้นคือเขาไม่รู้ว่ามีไทยหรือว่าเอเชียใต้นู่นนั่นคือเขาไม่รู้นะก็คือเขาถ้าเป็นคนเอเชียคือเขาเหมารวมเป็นคนจีนจีนญี่ปุ่นเกาหลี หมดนั่นเองนะเพื่อนๆขานั่นก็อีกอ่ามุมหนึ่งนะอีกมุมหนึ่งนะที่เขาตีนะตีความจากเพลงนะเพื่อนๆขาเนาะเออแต่พอพอมาอ่านนะพอมาอ่านพอเจอเมนนี้แล้วก็อ่านนะเออก็เข้าใจเข้าใจแล้วก็สงสารนางเหมือนกันนะเออนางก็ต่อไอ้ลิซ่าก็ต่อสู้มาจนกว่าจะมายืนอยู่จุดนี้ได้นะก็เจออะไรมาเยอะน้องก็เจออะไรมาเยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆขาเนาะก็นี่แหละบางทีก็ก็เรียกความดีมันเนาะ เขาเรียกเขาเรียกอะไรทำอะไรฉันไม่ได้นะทำอะไรฉันไม่ได้ตอนนี้ฉันหลุดพ้นแล้วฉันจะเอาคืนให้หมดทุกเม็ดทุกหน่วยเนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องลิซ่านะขอให้ดังๆไปยิ่งยิ่งไปนะเพื่อนๆขาเนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องนะคลิปนี้ก็คือเอามาอ่านให้เพื่อนๆได้ดูเอามาแชร์กันนะครับเพื่อนๆขาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ